สวัสดีครับพบกับ PKI Channel นะฮะ วันนี้เราจะมาทำการตบ Malenia กันนะฮะ โดยการที่จะไม่โกงนะฮะ รอบที่แล้วเราโกงนะฮะ เราใช้ทุกอย่างเลยนะ TC ดาบทมินนะฮะ รวมถึงใช้สายเวทนะฮะ มันก็ค่อนข้างที่จะระยะไกลเนอะ มันโกงนะฮะ มันก็ดบได้บ้างแต่ว่า ส่วนมากมันจะโกงนะฮะ คนนี้เราจะไม่โกงนะฮะ เราจะแบบไปตบเขาเพียวๆเลยอย่างนี้นะฮะ แจ๊ะ อ้าว นะครับ ว่ามันจะอย่างเงี้ยชิวๆสบายๆฮะ เขาจะงงเงี้ย แต่เขาจะโดนอย่างเงี้ย เด้งไปดิ เด้งไปดิ แจ๊เข้าไปหนึ่งที หลบไปได้หนึ่งทีก็ฟันสวนไป ฟันหลบหลบ จึ๊บจึ๊บ นี่ฮะ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว แต่ไม่โดนครับ ยังไงครับ เดือดดานนะ เดือดดานมาก บัฟโชว์ไปหนึ่งที บัฟโชว์ไปหนึ่งที ฟิง บัฟโชว์ไปหนึ่งที จังหวะนี้ วงแหวนแห่งแสงครับ ปาเข้าไปครับ จึ๊บจึ๊บ ไปฮะ หนึ่งทีฮะ ดงดงครับ ฟันหลบโชว์ ไม่พลาด ไม่พลาด ช็อตนี้ ไม่พลาดแล้วตบไปหนึ่งที เอาแล้วฮะ ตรงนี้ฮะ เดือดดานมาก โคตรเดือดฮะ โคตรเดือด สายฟ้าไหม สายฟ้าไหม ปาสายฟ้า โอ้โห โดนไปหนึ่งดอกฮะ เริ่มฮะ เริ่มแล้ว หลบไป หลบโชว์ พยายามเลี้ยวไปทางซ้ายของเขานะฮะ จังหวะนี้ขึ้นน้ำตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็นน้ำฮะ ใช้ได้อยู่ฮะ
เปี้ยงเปี้ยง
โดนไหมฮะ มาแล้วฮะ ท่าใหญ่ของเขา ขอให้หลบตรงนี้ให้ได้ หลบตรงนี้ได้ แล้วก็โอ้โห โดนไปนิดนึงฮะ โอ้โห เจ็บฮะ เจ็บอยู่ ฟาดอีกรอบฮะ ฟาดอีกรอบ เขาไม่ยอมให้เรา หยุดเลยนะฮะ เขาไม่ยอมให้เราหยุดเลยนะฮะ แต่เราได้อยู่ฮะ เราฟาดไปไกลๆก่อนฮะ โดนไหมฮะ ล่วงไปแล้วหนึ่งทีฮะ ช็อตนี้ เข้าไปซ้ำไปหนึ่งที ลงมาอย่างนี้ จังหวะนี้ โอ้โห พลังแห่งพฤกษาทองนะฮะ เพิ่มเกาะของเขาฮะ วุ้มนะฮะ พลังมาแล้ว พลังมาแล้ว ไป วงแหวนแสงฮะ วงแหวนแสงของพี่มึง นี่ อย่าใช้ท่านั้น อย่าใช้ท่านั้น นี่ โอ้ย อย่าให้โดนเขานะ กูร่วงเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห หาดูทางอะ พยายามให้มันเป็นระยะหน่อย เพราะว่าระยะใกล้กูหลบไม่ได้ <laughs> กูหลบยังไงกูหลบไม่ได้ เฮ้ย ปั๊ม โอ้โห ฟาดมาสวนมาจังหวะนี้ เร่งเลือดเร่งไปนิดนึงฮะ ถือว่าแข็งแกร่งตรงนี้เป็นน้ำฮะ ใช้ได้อยู่ ว่าเขาเตรียมใช้ท่าแล้ว ยังฮะ ยังฮะ ยัง เรามาพื้นที่กว้างๆตรงนี้ก่อนดีกว่า นะฮะ ตรงนี้เป็นสายฟ้า เราลองดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงครับ หลบฟันฮะ ฟันฮะ หลบฟัน โอ้โห โอ้โห ท่าเขาเจ๋งมาก วันนี้น่ากลัวนะฮะ น่ากลัวฮะ ดูเชิงเขาก่อนนะฮะ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เอ้ย แต่เขาทางตันแล้ว ว่าสายฟ้าไปฮะ ดูดิว่าเขาจะใช้ท่านั้นไหม มาแล้วฮะ ไกลอยู่ฮะ โคตรไกล ปั๊บ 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 ได้ฮะ แปะไปปาไป มาอีกแล้วโอ้โหเขาใช้ท่านี้รัวๆขอแค่หลบท่าที่สองได้ก็ได้อยู่ หลบท่าที่สองได้โอ้โหโดนนิดนึงโดนนิดนึงฮะแต่ พอก่อนพอก่อนไอ้ตัดพอก่อน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเขาใส่มาไม่ยั้งเลยนะฮะ ช็อตนี้ แม่มันหน้ามันไส้จริงโอ้โหเว้ยหลบหลบหลบ ป้ามาให้อ้าว อ้าวอ้าวสองที สองทีก็ยังดีเอาแล้วเขาเริ่มจนมุมฮะ เริ่มจนมุมฮะ หลบก่อนหลบก่อนพลิกมาตรงนี้พลิกมาแล้วเดินไปทางซ้ายเขาหน่อย เพิ่มหน่อยฮะเพิ่มหน่อย เราก็จะปิดฉากเขาในดอก 2-3 ดอกเลยฮะสายฟ้าตรงนี้ได้อยู่ฮะใช่ไหม ใช้ฮะใช้ หลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนมาฮะจังหวะนี้เขาเพิ่งใช้ผ้าเสร็จเขาชะงักล้ม ล้มแล้วซัดด้วยท่านี้ กึกเขาให้หนึ่งทีฟันหลบหลบ รอดูฮะรอดูท่าทีเขาฮะ สายฟ้าไปอีกฮะท่านี้ใช้ได้ดีมาก
เปี้ยงเปี้ยง
ไม่โดนเลยนะฮะ เอาอีกรอบ
เปี้ยงเปี้ยง
โดนมั่งฮะ แต่ยังไม่เป็นไรมาก งั้นลองท่านี้หน่อยเพราะว่าลดเยอะอยู่ท่านี้ มาอีกแล้วฮะ โอ้โหมารัวๆอ้าวแต่ล่วงก่อน <laughs> มารัวๆแต่ล่วงก่อนนะฮะ ให้มีล่วงอยู่อ่ะมีล่วงอยู่ นอนไปก่อนนะฮะ เฟส2มานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนกระโดดอย่างนี้เลย กูกระโดดไอ้โดนโอ้โห มันนิดเดียวว่ะ โอ้โห ช็อตที่มันโดดลงมานี่คือไม่น่าพลาดนะ100 ล้านปีผ่านไปก๊อตไม่วินสู้มาเลเนียไม่ชนะสักทีจึงได้ตามตัวลอร์ด Voldemort งามวานเข้ามาสู้ด้วย เอาแล้วนะฮะ Voldemort งามวานนะฮะถึงคราวเขาแล้วฮะดาบเวท นะฮะ let มาเลเนียโซโล่ Voldemort งามวานนะฮะมา let her solo Voldemort ไม่ no damage นะฮะ ไม่ no damage เน้นระยะ ไม่ชอบอยู่ใกล้ๆ ไม่ชอบอยู่ใกล้ๆไม่ชอบอยู่ใกล้ ออกไปจากฉัน หลบมา ชึบ ชึบชึบชึบ อย่ามาอยู่ใกล้กู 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 ชึบ อย่ามาอยู่ใกล้กู โอ้ อย่ามาอยู่ใกล้กู <laughs> ถ้า Waterfall Dancing ของเธอน่ะ ไปอย่างเดียว ตามเตะอย่างเดียว อย่ามา อย่ามาโอ้ย ไกลมาก ก็โดนไปนิดนึงแหละมา ก็ยังหลบได้นะฮะตรงนี้ก็ไม่มีปัญหา มันจะมีปัญหาถ้าเราโดนคอมโบแรกเข้าไปมันจะตาย นะฮะ คือถ้าโดนคอมโบแรกไปมันเจ็บ มันเจ็บจุงเบย นะฮะมันเจ็บจุงเบย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้ย อุ้ยเชี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ ชิมาเลเนียเนี่ยมันจะชอบแบบ รีบกระโดดสิครับรีบกระโดดให้ผมเห็นที หลบหลบ โอ้ยสวนไปที รีบกระโดดแล้ว งั้นตายก่อนนะเว้ย ยังไม่รีบกระโดดปิดฉากกัน ไอ้เจ็บแขน กูโดนฟันแขน แล้วมันก็กลายร่าง อุ้ยหลบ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  ว่าเล่นในที่นี้ไม่ได้นะวะ เฮ้ยมันดูดเลือดมันดูดเลือดดิสิ อย่ามันดูดเลือดลูก ออกมาโอ้ยช่าโอ้ย หลังจากนั้น Voldemort ขอแก้ตัว อันตีมันหายไปไหนครับควบ เออมาแล้ว โอเค ทีเนี้ยมาเลย ทีซีต้องมาเพราะว่าถ้าไม่เอามันออกมาตอนเนี้ย ถ้าไม่เอามันออกมาตอนเนี้ยเดี๋ยวตอนไอ้นั่นเราจะทำไม่ได้ เรียบร้อยครับ โอ้ยเจ็บกระดองใจ มายัง ลงมาแล้ว กูใช้เลยกัน มาแล้ว หลบหลบหลบ หลบหลบหลบ หลบหลบ หลบหลบ มาอีกแล้วมา เต็มไปไปเอ้ย เรียบร้อยครับ งั้นว่ะแต่กูต้องใช้ทีซีน โอ้ สำเร็จว่ะ Voldemort กองคาที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะ คราวหน้าจะเป็นใครมาตบมาเลเนียอีกก็ต้องรอติดตามชมกันนะฮะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ Voldemort เจอกันโอเคผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับไปแล้ว กูจะลงยังไงวะเนี่ยชิบหาย